สวัสดีครับพี่น้องครับหาเนี่ยงัวไปก้อยกันนะพี่น้องครับโอ้ย นี่วะเนาะคืออุ่นต้นเถอะวะ โอ้สิ่งงัวพี่น้องครับ บ้านหัวหน้าเฮาพี่น้อง โอ้อุ่นต้นเลยพี่น้องครับมาได้พี่น้องเพื่อสิกินก้อยน้ำแอดมิน ครับ โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอา
โชคมัน
เอาสิ้นไหนนะครับ
เอาที่ไป
ฮะ
ครับผม
เอาจักโลจักโล
โลจักบาทครับ
เอาเฮ้ย
โลสองร้อยยี่สี่สิบ
สองร้อยสี่สิบ
ที่เพจที่นี่บรบือ
แมนครับแมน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  ครับ
ต้อนรับต้อนรับต้อนรับ
โอ้คุณนะ
คุณนะ
ครับผม
ที่นี่บรบือ
ครับผมโอ้เอา
คัน
ฮะ
โอ้ไป
เพจที่นี่บรบือ
ครับ
เอาไปได้สองร้อย
สองร้อยโอ้
นะสองร้อย
แมนนี่รีบป่ะครับนี่แมนนี่รีบป่ะ
อีหลีบ่เล่น
ปาด
ซีคุณภาพ
เนี่ยใหม่ๆเลยครับจุแซ่บขนาดเลยที่นี่
แซ่บจนเลือบหนีทกส
โอ้ ครับผม
เอาเอาจักโลกอ่ะ
สองร้อยรีบป่ะครับ
สองร้อย
ได้
โอ้ขั้น
คันเพจสองร้อย
ขั้นเปียดสองร้อยเนาะ
สองร้อย
โอ้
ดียังดี
บีแท้ป่ะครับ
ดีแท้
ปาดอันให้ให้แต่แอดมินป่ะครับอันขั้นลูกเพจมาเด้
ลูกเพจกับสองร้อยที่เขา
สองร้อย
สองร้อย
สองร้อยที่เขาครับ
โอ้ครับเอาจากหาโลนะครับเอาหาโล
เอา
เด็
นมร้อยแปดสิบ
โอ
นี่นะเบิ้งนี่นมร้อยแปดสิบครับนี่
้ เอาย่างย่างมีป่ะครับ
ย่างนมครับนี่ย่างนม
โอ้พี่น้องครับนี่พี่น้องเอ้ย พี่น้องครับ <laughs> มาเด้อลูกเพจครับโลละสองร้อยพี่น้องครับเพิ่นติดร้อยสี่สิบครับแต่ว่า ถ้าเพจที่นี่อำเภอบรบือครับเพิ่นขายให้สองร้อยพี่น้องครับ
ครับ
อัน
มาเลยครับ
ลูกเพจให้เดียวป่ะครับ
ให้ครับสองร้อยบาทโลละสองร้อยบาท
ให้เฉพาะลูกเพจนั่นบ่
ให้มาลูกเพจครับ
โอ้เอาเอาอัน
ดีแท้ดีแท้
อันนี้เขาตั้งไว้ใช้ครับตั้งไว้ใช้ครับ
ตั้งที่ที่บ้านหัวนาเยื้องๆกับโรงเรียนบ้านหัวนา
บ้านหัวนะ
ครับบ้านหัวนาตำบลหนองจิกอำเภอบรบือ
โอ
ข้าม
ครับ
้ครับผม
ดีแท้
โอ้ซิมซิมไหนบ้างครับนี่
ได้ได้
ใช่ครับโอ้
ครับ
พี่น้องครับ
นมน้อยร้อยแปดสิบครับ
โอ้อย่างใหม่ๆพี่น้องครับขออนุญาตได้พี่น้องเด้อ
นมแท้ครับเนี่ย เออนมแท้ครับ เป็นไงครับ
อืม
ของแท้ปะ
เอาหาโลครับหาโลเดี๋ยวโอกาสครับ
ครับ
โอ้หาไปเลยพี่น้องครับโลเลยโล
ลาบ
โล
ค่ายข่อยค่ายข่อยใกล้ๆอืม
โลสองร้อยแล้วครับเนาะ
อืม อืม
พี่น้องครับนี่ครับเอาหาโลเลยพี่น้องครับบ่เคยพอครับ
บ่แซ่บกลับไปหาหมอ
ขอบคุณหลายๆครับ
เบื้องในตับตับ
อืม โอ้พี่น้องครับเบิ้งเนี่ยพี่น้อง
หน้าไอ้
ปวดพัว
อาคิริวคุณ
ครับบอกสถานที่มาเนี่ยไอ
แถมดีสถานที่เน้นย้ำ
บ้านหัวนาบ้านหัวนาเยื้องๆกับโรงเรียนบ้านหัวนาตำบลหนองจิกบรบือ
โอ้ครับผม
โคกเหล้า
นี่พี่น้องครับ
เดี๋ยวขันมาแต่ทางบรบือลงหม้อโคกเหล้า
อืม พวกเราเนาะ
โคกเหล้า
โอ้
ขันขันมาแต่ทาง
ครับ
หน้าดูน
ครับ
เยื้องๆโรงเรียนมานิดนึง
ครับ
ยี่สิบเมตรถึงร้านเรา
ครับผม โอ้ขอบคุณอะไรครับผมผมเอาหาโลได้เด้อสวยเด้อครับมาได้ลูกเพจครับลูกเพจทุกคนครับสองร้อยบาทครับ
ครับ
ให้เฉพาะวันนี้บ่หรือทุกมือครับ
ทุกมือ
ยาวเลยครับ
ให้ทุกมือบ่
หายทุกเมื่อ
ไม่ เพจ
ผู้ใดเบิ้งผู้ใดเบิ้งที่นี่บรบือมาเลยครับสองร้อย
โอ้
ทุกวัน
เออ
สั่งก็สั่ง
เพจที่นี่อำเภอบรบือครับพี่น้องครับมาเด้อลูกเพจเด้อนะครับพี่กัดเพิ่นบอกแล้วพี่น้องครับเออนี่พี่น้องครับบ้านหัวหน้าเฮาครับคันมาจากบรบือก่อนสิฮอดโรงเรียนอยู่ข้างซ้ายมือเด้อนะครับพี่น้องโอ้สองร้อยบาทครับจากเพจที่นี่อำเภอบรบือโอนต้นโอนต้น